โฉมหน้าทายาทเพียงคนเดียว สะอาดเปี่ยมพงษ์ไพศาล ขึ้นเป็นเสาหลักดูแลแม่แทนพ่อ น้อยคนจะรู้ โฉมหน้าทายาทนฤมลนิลวรรณ ที่เกิดกับสะอาดเปี่ยมพงษ์ไพศาล สามีจากไม่ทันลา ย้อนกลับไปในยุคที่อาชีพในแวดวงบันเทิงถูกมองว่าเป็นอาชีพเต้นกินรำกิน ไม่มีรายได้ที่แน่นอน และคนส่วนใหญ่ไม่ได้มีพื้นฐานการเรียน ที่จบออกมาเพื่อประกอบอาชีพนี้โดยตรง แต่สำหรับชายคนนี้กลับแตกต่างออกไป สะอาดเปี่ยมพงษ์ไพศาล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เข้าศึกษาที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ธนบุรี จากนั้นเข้าศึกษาต่อที่พาณิชยการบพิตรมุข ก่อนจะมีโอกาสไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลาถึง ห้า ปี ในสายวิชาการถ่ายภาพยนตร์ ในวัย ยี่สิบสาม ปี สะอาดกลับมาเริ่มทำงานที่ไทยทีวี เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าเก้าแปด ในฝ่ายจัดรายการจากการชักชวนของจำนงรังสิกุล ที่ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกของไทยทีวี ช่องสี่บางขุนพรหม ก่อนจะได้รับบทพระเอกในละครเวทีเรื่องแรก ของอุศนาเพลิงธรรม ซึ่งมีเย็นจิต สัมมาพันธ์ ผู้ประกาศคนแรกในวันเปิดสถานีเป็นนางเอก และเทิงสติเฟื่อง ร่วมแสดงครั้งแรกด้วยเช่นกัน สะอาดเป็นนักแสดงนำในละครใหญ่หลายเรื่อง นอกจากนี้ก็ยังทำหน้าที่เป็นนักพากย์ รวมไปถึงการเป็นพระเอกละครวิทยุในหลายเรื่องด้วย ด้านชีวิตครอบครัว สะอาดเปี่ยมพงษ์ไพศาล ได้ใช้ชีวิตคู่โดยมีภรรยาข้างกาย คือนฤมลนิลวรรณ หรือนฤมลเปี่ยมพงษ์ไพศาล และมีทายาทร่วมกันหนึ่งคนคือ นิ่มนิธิภักดิ์เปี่ยมพงษ์ไพศาล ที่ทำหน้าที่เป็นเสาหลักครอบครัว และดูแลคุณแม่อย่างดีมาตลอด ตั้งแต่ที่คุณพ่ออย่างสะอาดเปี่ยมพงษ์ไพศาลได้จากไปเมื่อหลายปีก่อน ก็ดูแลคุณแม่ได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง โดยปัจจุบัน นิ่มนิธิภักดิ์เปี่ยมพงษ์ไพศาล และคุณแม่นฤมลนิลวรรณ ได้ใช้ชีวิตสองคนแม่ลูกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปิดใจเรื่องคุณพ่อไว้ว่า คุณพ่อจะสอนเสมอว่าเรื่องงานต้องมาที่หนึ่ง ความรับผิดชอบต่อผู้อื่น และอีกเรื่องคือเรื่องสติการดำเนินชีวิต พ่อจะสอนลูกทุกคนเสมอว่าต้องมีสติ ผลงานที่คุณพ่อเคยทำไว้ อยากจะให้ทุกคนจำกัน ภูมิใจค่ะที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ ทุกอย่างที่พ่อทำ พ่อนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ ผลงานทุกอย่างที่เขาทำ เขาตั้งใจเกินร้อยทุกครั้ง ภูมิใจที่เป็นลูกเขาและเห็นความรับผิดชอบของเขาค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่รักพ่อ สนับสนุนติดตามมาเสมอ พ่อพูดเสมอว่าคนดูทุกคนคือผู้มีพระคุณของพ่อ